โอเค สวัสดีครับ player ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่องบ่าย35นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาแนะนำชุด EXP นะครับผมใน patch 17.2 ครับ มาดูซิว่ามีไอเทมอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากคลิปที่แล้วนะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำเซต EXP น่าจะเป็นเซต 158% หรือ 160% นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเซตน่าเป็นเซตเก่าแล้วนะครับผมมาดูเซตของ patch 17.2 นะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาจากของเดิมหรือเปล่านะครับผม ที่แน่นอนก็คือเดี๋ยวผมจะใส่เป็น เซต เก่านะครับผมไม่ใช่เซตเก่าเซตของ patch 17.2 นะครับผม ซึ่งผมจะมีเซตของ patch 17.2 นะครับเป็นเพิ่ม EXP ล้วนๆกับเซตที่เอาไว้เก็บเวลจริงๆนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็น ตัวไหนบ้างเริ่มต้นนะครับผมก็คือหมวกนะครับผมหมวกตัวเดิมนะครับผมจาก patch ที่แล้วนะครับผมที่สามารถใช้มาถึง patch นี้ได้นะครับผมก็คือหมวก Kitty Band Kitty นะครับผม ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันดียังไงนะครับผมมันสามารถ enchant ได้2ช่องนะครับผมแล้วก็มีรูใส่การ์ดด้วย เมื่อตีนะครับผมบวก9นะครับผมได้ VCT บวกได้ VCT ลด VCT 10% ไม่จำเป็นต้องตีถึงบวก12นะครับเพื่อนๆเอาแค่บวก9ก็พอนะครับผมแล้วก็ไอเทมนะครับผมที่อัปเดตมาใหม่ก็คือจะเป็นตะกร้านะครับผมตะกร้าในส่วนตรงนี้นะครับผมสามารถ combo กับไข่นะครับผม Angeling ตรงนี้นะครับผมจะให้ EXP 10% นะครับเพื่อนมาดูซิว่ามีตรงไหนบ้าง ตรงนี้ครับเพื่อน Angeling ตรงนี้นะครับผมเมื่อกำจัด monster จะได้ EXP นะครับผม 10% นะครับผม Angeling ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสนิทสนมนะครับเพื่อนเป็น Angeling ตั้งแต่ฟักไข่หรือว่าฟักไข่ตั้งแต่แรกจะเป็น เขาเรียกว่าระดับปกติหรือระดับเขินอายหรือระดับเป็นมิตรก็ยังได้ EXP 10% อยู่นะเพื่อนๆนะส่วนนี้ ผมเก็บเวลมาเรื่อยๆจนมันสนิทสนมไปแล้วอันนี้ก็โอเคไม่เป็นไร ไอเทมที่3นะครับผมไอเทม patch ใหม่นะครับผมเป็น Violet Drone นะครับผมซึ่งอันนี้ดีมากนะครับผมเหมาะสำหรับสายกายภาพมากๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสดูดเลือดนะครับ 2% นะครับผมมาเป็น SP นะครับ 2% แล้วก็มีโอกาสดูด 1% ของ SP นะครับผมมาเป็นของ SP นะครับผม 1% นะครับก็คือ มีโอกาสตี 1% นะครับผมมีโอกาสดูด 1% ของ damage นะครับผม 1% นะครับผมมาเป็น SP นั่นเองนะครับผมส่วนสายเวทก็มีนะครับแต่สายเวทมันน้อยมาก น้อยจริงๆเพื่อนๆแล้วยังให้ลด delay หลังใช้ skill 3% ก็ถือโอเคนะครับผมในส่วนตรงนี้เลยนะครับให้ XP นะครับผมจาก monster 8% ให้ถึง 8% ซึ่งให้เยอะกว่า Indigo มากเลยนะครับผม ส่วนตะกร้าเนี่ย มันให้ EXP มากกว่าตาโพลิงแล้วก็เท้าโพลิงนะครับผม น่าจะประมาณ 4% ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ไอเทมส่วนที่ 4 นะครับผมจะเป็นเสื้อคาฟ้านี่จะเป็นของแผ่นเดิมนะครับผมเสื้อคาฟ้า สามารถดียังไงนะครับผมก็คือเป็นชานได้นะครับผมเมื่อตีบวก9นะครับผมก็จะให้เลือดให้ SP ขึ้นไปอีกนะครับผมไม่จำเป็นต้องตีบวก12นะครับเพื่อนเอาแค่บวก9ก็พอแล้วอย่างมีรูใส่การ์ดอันนี้ผมใส่การ์ดผัวเมียนะครับเป็นการ์ด succubus กับ incubus เพิ่มเลือดเพิ่ม SP ในการใช้ skill นะครับผมแรกๆเนี่ยเรามีโอกาส ตีปกติเนี่ยน้อยมากนะครับผมเน้นใช้ skill เป็นหลักจะดีที่สุด ไอเทมต่อไปนะครับผมไอเทมกระบองนะครับกระบองเนี้ยดียังไง กระบองเนี้ยเป็นกระบอง Union นะครับผมซึ่งดีมากนะครับผมใส่ได้ตั้งแต่เลเวล1แล้วใส่ได้หลายอาชีพด้วยมีอาชีพ Swordsman Novice Magician Merchant นะครับผมแต่มันมีอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพอโคนะครับผมแต่เขาไม่ได้เขียนมาแต่อโคใส่ได้จริงๆผมรับประกันได้เลยใส่ได้จริงๆนะครับผม แล้วก็ยังมีรูด้วยอันนี้ผมใส่การ์ดม้าขาวนะครับผมจะได้ตีขนาดกลางขนาดใหญ่แรงขึ้นนะครับผม 20% นะครับผมแรงมากนะครับผมแล้วก็เป็นโล่ Union โล่ Union เนี่ยเป็นโล่ที่ให้ EXP นะครับผมต่ำกว่า100ต่ำกว่าเลเวล100นะให้ 4% แต่ถ้าเกิดว่าเกิน100ปุ๊บเนี่ยหรือเลเวล100เนี่ยจะไม่ได้ตรงนี้ในส่วนนะครับไม่ได้ส่วนตรงนี้แต่มันเป็นโล่ที่เอาไว้เก็บเวลตั้งแต่1ถึง99ได้ดีมากแล้วก็สามารถเก็บเวลได้กับมอนทุกเผ่าทุกประเภทได้ด้วยนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราจะแพ้ในโล่ ของโล่เผ่าจริงๆนะครับผมซึ่งเรายอมรับว่าโล่นั้นเป็นโล่ของแคสนะครับผมซึ่งต้องดีกว่าของแผ่นอยู่เสมอนะครับต้องดีกว่าของในเกมหรือของที่สามารถหาได้จาก EPC นะครับผมอ่ะอันนี้คือเราก็จะประหยัดงบไปได้อีกซึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันเพิ่ม Max SP 2% ทุกๆการตีบวกขั้นนะครับผมแถมยังมีรูนะครับผมมีรูปุ๊บผมก็ใส่การ์ดนี้เลยนะครับม้าขาวนะครับคาริสขาวนะครับผม combo กับม้าขาวจะได้ ตีขนาดกลางขนาดใหญ่แรงขึ้นอีก 5% แล้วก็ลด damage ขนาดกลางขนาดใหญ่ครับลงไปอีกนะครับผมซึ่งดีมากนะครับผม นี่นะครับผม กระบองนี้โอเคกระบอกนี้ ดูว่าตีบวก10เนี่ยดูว่ามันจะเบาๆใช่ไหมเพื่อนแรงมากนะเพื่อนแรงมากผมใช้มาแบบ สามารถ one hit max magma 2ได้เพื่อน one hit magma 2ได้สบายๆเลยอ่ะ ผมดูตอนแรกมันไม่น่าจะไหวตอนแรกก็ งั้นเอาแค่ทางผ่านก็แล้วกันแต่พอมันไปถึงแมกมา2คือแบบอุ้ยของดีอันนี้ของดีเลยของดีจริงๆครับแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็น กระเป๋านะครับผมกระเป๋า Candy Bag นะครับผมใช้เป็นของ กายภาพก็คือ Physical นะครับผมมันดียังไงครับผมมันดีก็คือเมื่อตีบวก9นะครับผม เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็คือเป็น SPD นะครับผมทำให้เร็วตีเร็วขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องบวก12นะครับเอาแค่บวก9ก็พอนะครับผมซึ่ง เมื่อเลเวลต่ำกว่า100ปุ๊บเนี่ยจะให้ EXP อีก 10% สามารถ enchant ได้ด้วยนะครับผม enchant ได้ลด delay ก็คือ ACD 3% นะครับก็ฮิตอีก 14 นะครับผมว่าเราต้องใช้ฮิตในการโจมตีมอนแรกๆถ้าเราตีไม่โดนเนี่ยหรือว่าใช้ skill ไม่โดนแรกๆปุ๊บเนี่ย จะทำให้เราเสีย SP ไปโดยใช้เหตุนะครับผมซึ่งแรกๆเนี่ยเรามี SP น้อยมากดูสิเพื่อนๆ 432 ใส่ skill 2 ครั้งก็หมดแล้ว SP นะครับดังนั้น ถ้ามีฮิตไว้เนี่ยจะทำให้เราโจมตี monster ได้ดีขึ้นนะครับผมใส่เป็นการ์ดนะครับการ์ดเพิ่มโจมตีขนาดระยะใกล้นะครับผมนะครับ แล้วก็เอาไว้ combo กับเฮลมูนะครับผมซึ่งจะได้โจมตีระยะใกล้เพิ่มไปอีกนะครับผมเพราะว่า ตัวละครเราเด็กอ่ะเราไม่มี damage หรือไม่ก็มันไม่มีชุด damage ที่ให้ EXP ได้เยอะขนาดนี้เพื่อนๆผมก็เลยต้องใช้เป็นการ์ด combo ตีระยะใกล้แทนนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยโจมตี monster ได้แรงขึ้นส่วนรองเท้านะครับเป็นรองเท้า Union เหมือนเดิมนะครับผมรองเท้า Union ตั้งแต่ patch ตั้งแต่อีคลิปแรกนะครับผมหรือ patch แรกๆนะครับผมส่วนนี้ patch 17.2 แล้วก็ยังใช้ก็ถือว่าเป็นของดีมากนะครับเพื่อนของดีมากมันให้ EXP 4% นะครับผมเมื่อ base level ของเราต่ำกว่า100นะครับผมแล้วแถมยังให้ DEX นะครับทุกๆ2ขั้นตีบวกด้วยมีรูนะครับผมซึ่งรูเนี่ยเราสามารถไปใส่การ์ดเพิ่ม EXP ตามเผ่าของประเภทนั้นด้วยนะครับผมอย่างเช่นเราจะไปประเภทสัตว์ใช่ไหมแล้วก็ใส่การ์ดนี้เราก็จะได้ EXP เพิ่มอีก 10% นะครับเพื่อนๆให้เยอะมากนะครับผมซึ่งให้เยอะกว่า เขาเรียกว่าตาโพลิงนะครับผมแล้วก็รองเท้าเอ็นเจลิงนะครับผมให้เยอะมากส่วนประดับนะครับผมประดับนี้ประดับเขาเรียกว่าประดับคู่ EXP ก็ว่าได้เพื่อนๆใช้ตั้งแต่แผ่นแรกจนถึงแผ่นนี้ก็ยังใช้อยู่เพื่อนๆแถมยัง off ได้ด้วยมีรูอีกด้วยนะครับเราก็ใส่เป็นการ์ด tele ไปเลยนะครับผมเพื่อ ลดวิ่งหรือไม่ก็สามารถให้เราสามารถ tele ไปหา monster ได้ง่ายขึ้นส่วนตัวนี้นะครับผมก็ ไปใส่เป็นการ์ดซีร่อมนะครับเพิ่มได้อีก3นะครับผมแล้วก็ ไป off ได้ SSPD นะครับผม 4% อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมมันติดมาเฉยๆนะครับไม่เกี่ยว แล้วก็ แถมแพ็คหลังนะครับผมแพ็คหลังก็จะเป็นหมวก EXP นะครับผม หมวก EXP รู้สึกว่าหมวก EXP เนี่ยเขาจะอัปเกรดมาใหม่นะเพื่อนๆนะแต่ก่อนมันไม่มีตรงนี้เนี่ย ไม่มี EXP 2% แต่ตอนนี้มันใส่มา ซึ่งแต่ก่อนมันให้ EXP 9% ตอนนี้ให้เป็น 11% แล้วเพื่อนๆแต่ตรงเนี้ยไม่ได้แก้ไขนะไอเนี้ยเหมือนเดิม 2% นะครับ แล้วก็อันนี้ 2% เหมือนเดิมนะครับแต่ตรงเนี้ย มันแก้ใหม่เพื่อนๆเนี่ยมันแก้ใหม่มันเพิ่มมาอีก 2% ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือเมื่อกำจัด monster ได้ EXP 2% ก็คือตัวมันเดียวๆเนี่ยตัวเดียวๆได้ 2% แต่ถ้าเกิดว่า EXP บวก 2% เมื่อสวมใส่ร่วมกับ middle lower ก็คือใส่ตัวนี้ กับตัวนี้ ก็จะให้ EXP อีก 2% เมื่อกำจัด monster ได้จะได้รับ EXP เพิ่มเติม 3% ก็แสดงว่า ไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ มันได้ 11% เลยนะเพื่อนนะ ผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไป แต่ก็ถือว่าโอเคได้ EXP เพิ่มขึ้น ทีนี้ก็จะเป็นถุงมือShadow มือเนี่ย เพื่อนๆมีอันไหนก็ใส่อันนั้นจะไปใส่ Shadow ฟ้า Shadow เขาเรียกว่า Shadow ฟ้าก็ได้ แล้วแต่นะครับความสะดวกของเพื่อนๆหรือตามงบของเพื่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยชอบแบบดูแลตัวเองได้เพื่อนๆไปไหนมาไหนก็คือไม่ต้อง เขาเรียกว่าให้พระมาซับประมาณนี้ก็คือเราสามารถเดินได้ วิ่งเองได้แล้วก็จบมนได้นะครับผม ส่วนอันนี้คือเป็นShadow Bit นะครับผมเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เราเร็วขึ้นออก skill เร็วขึ้น นี่ก็เป็น Shadow Bit นะครับผมเสื้อก็เป็นเสื้อ Shadow Bit เหมือนกันนะครับผมส่วนอันนี้สำคัญนะครับผมเป็น Shadow Low นะครับผมจะให้ EXP นะครับผม ตามนี้เลยนะครับเพื่อนแล้วก็มันจะต้อง combo กับรองเท้านะครับผมถ้าขาดรองเท้าปุ๊บเนี่ยจะขาด EXP ไปเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆทีนี้มันจะมี Shadow 2เขาเรียกว่า2 level 2ระดับ Shadow เนี่ยจะสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวล1จน49นะครับผมพอเราพ้น49ปุ๊บไปเลเวล50ปุ๊บเราต้องมาเปลี่ยนเป็น Shadow นี้เพื่อนๆ Shadow เนี่ยจะต้องใส่ได้เลเวล50ถึง99ก็คือใช้ตั้งแต่50ถึง9นะครับไปเก็บเวลซึ่งมันใช้ EXP เนี่ยน้อยกว่าตั้งแต่1ถึง49เนี่ยค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะค่อนข้างเยอะ1ถึง49เนี่ยจะให้ EXP เยอะกว่ามากๆทั้งเซตเนี่ยทั้งเซตที่อยู่หน้าจอเนี่ยให้ EXP ทั้งหมด170 171ใช่ไหม 172%นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า เลเวล150ถึง99จะให้ทั้งหมด 159%นะเพื่อนๆนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมดูเช็คก่อน โอเคนะเพื่อนๆเลเวลตั้งแต่1ถึง49นะให้ทั้งหมด 172% นะครับส่วนเลเวล50ถึง99เนี่ยให้ 152% นะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าของเซตเดิมเนี่ย1ถึง49เนี่ยให้ 160% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ50ถึง99เนี่ยจะให้ 140% นะครับเพื่อนๆโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นเซต Shadow นะครับผมเซต Shadow ของ EXP ในแพ็คหลังนี้ ส่วนนี้ผมก็ไป off เป็นดูด SP แทนนะครับผมเพื่อมา support กับตัวนี้นะครับผม ปากไวเลสโดนนะครับผมตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี Cinnamon Roll นะครับผม Cinnamon Roll ก็ดีนะครับผม Cinnamon Roll เนี่ยจะให้ EXP 10% เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เหมือนกัน แต่ Cinnamon Roll เนี่ยก็จะดีหน่อยก็คือ เก่งตามเลเวลนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า1ถึง9เนี่ยผมแนะนำให้เป็น Candy Bag เก่งกว่า แต่ถ้าเกิดว่า 100ถึง170 หรือว่าถึง 200 เนี่ยให้ Cinnamon Roll เก่งที่สุด เพราะว่า Cinnamon Roll เนี่ย เมื่ออัปเกรดบวก7เนี่ย เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส 2% ที่จะฟื้นฟู SP 2% ของ damage ที่ทำได้ ซึ่งมันจะไปรวมกับปากไวเลตแล้วก็จะไปรวมกับ costume นะครับผมที่เป็นดูด SP นะครับผมซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยได้ SP กลับขึ้นมาเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผมมี ยิ่งโอกาสสูงขึ้น เราเจอมอนกองใหญ่ขึ้น เราก็จะดูดเลือดดูด SP ได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆในส่วนตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมี Cinnamon Roll ให้ใช้ Cinnamon Roll ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ให้ใช้ Candy Black แทนนะครับผมเพื่อประหยัดงบ เพราะว่า Cinnamon Roll เนี่ย เขาจะไม่กลับมาขายอีกแล้วเพราะมันเป็น item collab กันนะครับผมจะไม่กลับมาอีกแล้วดังนั้น ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็น Candy Black ไปเลยนะครับผมจะง่ายกว่าหาง่ายกว่านะครับผม แล้วก็อันนี้คือเป็นเซต EXP นะครับผมใน patch ของ 17.2 ที่ให้ EXP ถึง 171% นะครับ ไหม ตรวจสอบข้อมูลก่อนอ่ะ 172% นะครับผมขอโทษด้วยให้ EXP 172% นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า เลเวล 50 ถึงเลเวล 99 เนี่ยจะให้ EXP 152% ครับเพื่อนๆโอเคเรามา ดู damage กันนะครับผม damage เบื้องต้นเนี่ย มันจะเท่าไหร่นะครับผมถ้าผมตีปุ๊บเนี่ย ตีปุ๊บมันจะให้ 523 505 มิด 492 นะครับ แต่ถ้าเกิดผมใส่ Cinnamon Roll เข้าไปปุ๊บ 402 420 มิด <laughs> อันนี้ โอ้โหให้อภัยไม่ได้เลยมิดเนี่ยว่าโอเคแหละเราก็เวลน้อยด้วยแหละ ดูค่า stat ของเราก็เลข24บวก12 ฮิตอยู่ที่228ก็น่าจะประมาณนี้เพื่อน ปุ๊บตีปุ๊บเนี่ยไม่ถึง500นะเพื่อนอยู่ที่400แต่พอเราใส่ตัวนี้ ปุ๊บเนี่ย500 500นะครับอันนี้คือเซต EXP นะครับผมที่เอาไว้ใช้เก็บเวลกับมอนเดี่ยวๆแต่ถ้าเกิดเรามี skill กลุ่มก็ใช้ skill กลุ่มแต่ถ้าเราไม่มี skill กลุ่มเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปหาการ์ด ของมาริสเฟียนะครับมันจะให้ Magnum Blade นะครับผมก็คือเราใช้เซตนี้ทั้งเซตนี่แหละแต่เราใช้ skill Magnum Blade ในการเก็บเวลแทนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกอาชีพ Swordsman เนี่ยก็จะมี skill Magnum Blade ให้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ผมเลือก skill Swordsman เนี่ยไม่ได้ว่าอาจจะเอามาใช้ Magnum Blade นะเพื่อนๆ ผมเอามาเพราะว่าตัวละครเนี่ยสามารถขี่ปิโกได้ แล้วปิโกเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่เร็วนะครับผมถึงมอนเร็วกว่าการเดินปกติผมก็เลยใช้เป็นของ Swordsman แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น Knight นะครับผมแล้วก็ไปเช่าปิโกแทนนะครับ ผมลอง test อาชีพที่สามารถเก็บเวล 1ถึง90 เพื่อปั๊มยาของกิจกรรมเนี่ยได้เร็วที่สุดก็คือจะเป็นของ เป็น Knight นะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมใช้เป็นของ Bard Dance นะครับผมใช้ของ Bard Dance ซึ่งจะเร็วมาก แต่ตอนนี้ beta มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อน beta มันเปลี่ยนไปแล้ว ผมก็เลยใช้เป็นของ Swordsman แทนนะครับผมเพราะว่า Swordsman เนี่ยเข้าถึงมอนได้ง่าย แล้วก็ Bard Dance เนี่ยมีข้อจำกัดคือตั้งแต่เลเวล 50 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเก่งกับมอนเดียวๆก็คือเก่งกับมอนหนึ่งหนึ่งอ่ะ ได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Swordsman เนี่ยสามารถเก่งกับมอนเป็นกลุ่มได้ เราสามารถใส่เซตนี้นะครับผมแต่เปลี่ยนของนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะใส่ของให้ดูว่าต้องเปลี่ยนของไหนบ้างนะครับ ไปแมกมา2ใน one hit ได้สามารถ one hit กับแมกมา2ได้ ซึ่งแมกมา2เนี่ย monster เยอะมาก ให้ XP ได้แบบเร็ว แล้วก็ทำให้เรานะมีเลเวลได้ไวขึ้นนะครับผมอ่ะมาดูกันครับว่าผมจะใส่เซตไหน เซตที่จะไปเก็บเวลกับแมกมาหรือว่าตั้งแต่เลเวลเริ่มต้นนะครับผมแนะนำตัวนี้เลย หมวก ตัวนี้เลยครับผม Galaxy Circlet นะครับผม มันดียังไงนะครับผมมันดียังไงเมื่ออัปเกรดบวก9เนี่ยลด fix 0.5 เมื่ออัปเกรดบวก11ปุ๊บเนี่ยสามารถใช้ skill Wind Cutter เลเวล5สามารถใช้อโดรมัสเลเวล6นะครับผมซึ่งสายกายภาพนะผมแนะนำใช้เป็น Wind Cutter นะครับผมซึ่งจะ combo กับ Wireless Drone นะครับผมแล้วก็ combo กับ ตัวนี้ คอร์สนะครับผมหรือ SP นะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมี Cinnamon Roll นะครับผมก็จะ combo ไปอีกนะครับผมซึ่งเป็นกายภาพนะครับผมซึ่งทำให้ ดูดเลือด HP ได้ง่ายและไวขึ้นนะครับผมเพราะว่า Wind Cutter เนี่ยเป็น skill กลุ่มนะครับผม เลเวล5น่าจะ7x7ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมระยะ 7x7 ส่วนอโดเนี่ยก็จะเป็น 7x7 เหมือนกันนะครับแต่อโดเนี่ยจะติดอยู่ 3 อย่างนะครับก็คือ1VCT นะครับผม2 วิ VCT 2 วิ แล้วก็ cooldown 2.5 วิ แล้วก็จะเป็น Blue Gem นะครับผมซึ่งจะมีข้อเสียอยู่ 3 อย่างนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหาในส่วน 3 อย่างนี้ก็สามารถใช้ skill อโดได้แต่อโดแรงจริง ผมยอมรับว่าอโดแรงจริง แต่ถ้าจะเอาไว้เก็บเวลโดยที่ เราไม่ต้องลงทุน Blue Gem หรือไม่ต้องรอเวลาพวกเนี่ย Wind Cutter ครับผมคือวิธีทางออก Wind Cutter สามารถรัว skill ได้ ไม่มี VCT ไม่มี fix แต่มี cooldown อยู่ที่ 0.3 วินะครับผมซึ่งมันเร็วมาก 0.3 วิเนี่ยมันเร็วมากนะเพื่อนผมแนะนำให้ไปตีหมวกนี้ในกิจกรรมนะครับผมเพราะเอาว่าเอาไว้ใช้กับ เอาไว้ใช้กับตัวเด็กที่เอาไว้เก็บเวล1ถึง9หรือเอาไว้เก็บ เวลเพื่อ ปั๊มยา EXP เพื่อปั๊มยาในกิจกรรมนะครับผมมาใส่ในคลังแล้วก็เอายามาใช้ในช่วงเวลาก่อนจะมีกิจกรรมใหญ่ๆนะครับเพื่อน หมวกนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม หมวกนี้ผมจะขิงได้ไหมหมวกนี้ผมขิงได้ไหมหมวกเนี้ยผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมเติม300ใช่ไหมแล้วก็ดึงหมวกมา1ใบ แล้วก็ดึงหิน HD อีลูมา3ก้อน ส่วน หินที่เอาไว้ขึ้นบวก10ไปบวก11เนี่ย มันติดคลังไว้1ก้อนอยู่ในคลังผมตั้งแต่2ปีที่แล้วผมไม่ได้ใช้ ตอนนั้นอ่ะผมเอาไปตีน่าจะเป็นมัฟหนอนเพื่อขึ้นบวก12มันไม่ขึ้นสักที ผมพอไม่ขึ้นผมก็เลยทิ้งไว้ในคลังไว้2ปีก็ยังไม่เอามาใช้ก็เลย หมวกนี้น่าสนใจมากผมก็เลยยอมดึง หินนะครับยอมดึงหินตีบวกของบวก10นะครับไปบวก11เนี่ยมาเม็ดหนึ่ง ถ้าติดก็คือติดถ้าไม่ติดก็คือน่าจะต้องไปจบที่ใบบวก11เพื่อนๆสุดท้ายแล้วนะครับผมคลิกไป4คลิกติดบวก11ง่ายๆเลยเพื่อนง่ายๆเลยอย่างนั้นเลยก็เริ่มต้นเนี่ยผมก็เอาหมวกใช่ไหมแล้วก็ไปลองพื้นด้วยใบบวก7ผมมีใบบวก11อยู่แล้วแต่ผมอยากลองเสี่ยงดูว่าเราสามารถลดต้นทุนได้ขนาดนี้ไหมนะครับผมก็เลย ใส่หมวกเอาไปตีบวก7แล้วผมก็ถอดหมวกออกมาเอาไปให้ MC ตี ผมก็กดรวดเดียวเลย4ครั้ง ไม่สิผมต้องบอกว่าผมกดรวดเดียว3ครั้งแล้วก็มาสลับหินอีก1รอบแล้วก็ หวดเข้าไป ติดเพื่อนๆโอ้โหดีใจมากเลยตอนนั้นได้หมวกมาเล่นแล้วได้หมวกมาให้ตัว เด็กไว้เล่นกิจกรรมแล้วเพื่อนๆขอขิงหน่อยนิดนึงขอขิงหน่อยนิดนึงโอเคครับผมอ่ะเราจะมาใส่ของนะผมเสื้อนี้นะครับเสื้อนี้เป็นเสื้อคาฟ้าเหมือนเดิมนะครับแต่ผมไปออฟเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมใช้เป็นการ์ดตรงนี้เลยครับผม เฮลมูนะครับผมเพื่อ combo นะครับผมเพื่อ combo กับมัฟตัวนี้นะครับผมจะได้ตีใกล้นะครับผมเยอะขึ้นนะครับผมโอเคอ่ะเอามาใส่ดูปุ๊บปุ๊บนะครับผม ทีนี้ skill นะ skill จะอยู่ไหน skill จะอยู่แถบ skill ข้างล่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับผม Wind Cutter โดนมานะครับผมอันนี้เป็น skill teleport มาจากประดับพรีเมียมนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วก็ลาก skill นี้ไปใส่ข้างบนนะเพื่อนๆนะมาดู damage นะเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่า Wind Cutter เนี่ย damage เนี่ยมันถูกหารด้วย100นะครับซึ่งตอนนี้เรามีเลเวลที่6นะครับผมดึงดังนั้นเนี่ย เราจะถูก damage เนี่ยเราจะถูกลด damage จากปกติเนี่ย ในเนี้ยมันบอกว่า damage ทั่วไปเนี่ย damage ทั่วไป 1,500% ดังนั้น 1,500% เนี่ยมันจะถูกลบด้วย 94% นะครับผมซึ่งจะได้เป็น damage เท่านี้เพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมัน damage น้อยเพราะว่ามันถูกหารด้วย100นะครับผมเพราะว่า skill Wind Cutter เนี่ยเป็น skill ที่แรงตามเลเวลนะครับผมอ่ะมาดูกันครับ ผมจะใช้ skill Wind Cutter นะเพื่อน ปุ๊บ500 damage น่ารักมาก 558โอ้โหแบบอะไรเนี่ยแต่เพื่อนๆ damage 500เนี่ย monster ระดับ1ถึง10หรือ20เนี่ยเลือดอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆเลือดอยู่ประมาณ100 500 300อยู่ประมาณนี้ไม่เกินไปกว่านี้ นะครับเพื่อนๆเราสามารถเก็บเวลกับ monster ที่ระดับต่ำๆใน one hit ได้นะเพื่อนๆใน one hit ได้ผมบอกเลยว่า one hit จริงๆ one hit จริงๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ม็อบชินามอนโรนะปุ๊บ400อันนี้มิดโอ้โห อายเขาขนาดเลยมิดอ่ะปุ๊บอ่ะ400โอเคเพื่อนๆอ่ะทีนี้เราจะมาดูว่าทำไม damage มันน้อยเนาะ damage มันน้อยเพราะว่า skill เนี่ยมันเก่งตามเลเวลยิ่งเลเวลสูงเกิน100ปุ๊บเนี่ย damage ก็จะแรงขึ้นเรื่อยแรงขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆดังนั้น Wind Cutter เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องห่วงว่าทำไมมัน damage มันน้อยมันไม่ถึงพันเลยจะจบมอนได้ไงจบมอนได้เพื่อนๆจบมอนได้ผมไปลองแล้วจบมอนได้มอนต้นๆน่ะจบได้สบายเลยเดี๋ยว EP หน้าปุ๊บเนี่ยผมจะใช้เซตเนี้ย เก็บเวลถึง90เพื่อเอา ยาปั๊มของกิจกรรมนะครับมาใช้งานนะครับมาดูซิว่าผมจะสามารถเก็บเวลถึง90ได้สบายๆไหมกับเซตนี้นะครับเพื่อนมันจะกำหมัดไหมมันจะต้องเปลี่ยนของอะไรไหมมันจะทำให้ผมหัวร้อนไหมนะครับเพื่อนๆ EP หน้านะผม EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามัน work แล้วมัน work แล้วมันควรต้องมี ควรจะต้องมีก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันควรต้องมีนะครับผม มันควรต้องมีแต่ถ้าเพื่อนไปใช้เป็น การ์ดของ ที่ใช้ skill ของ Magnum Blade ได้นะครับผมซึ่งมันติด cooldown นะติด cooldown 1วิเลยนะเพื่อน นานมากเลยนะติด cooldown 1วิซึ่งอันเนี้ย cooldown 0.3 วิเป็นคัตเตอร์ง่ายกว่าเล่นง่ายกว่าเล่นสบายกว่าด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็แถม Magnum Blade อ่ะวงก็แคบแต่เนี้ย7x7 เพื่อนๆวินคัตเตอร์ 7x7 ซึ่งมันเยอะมาก นะครับผมสบายๆเลยครับโอเคครับผม EP หน้านะครับผมจะเอาเซตนี้นะครับผมมาเก็บเวล นะครับเพื่อ ไปเปิดกล่องเอายาปั๊มเข้าคลังนะครับผมดูซิว่าจะทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม <laughs> เราไปเล่นแล้วอ่ะโอเคครับเพื่อนอ่ะทีนี้รองเท้าที่จำเป็นนะครับผมเราต้องมีอะไรบ้างนะครับผม รองเท้านี้นะครับผมเก็บ EXP ประเภทสัตว์นะครับผม รองเท้า เก็บ EXP กับมังกรนะครับผม ไม่ใช่ตรงนี้ กับมังกรนะครับผม รองเท้าตรงนี้เก็บ EXP กับกึ่งมนุษย์เราจะใช้แค่3รองเท้านะครับผมในการเก็บเวลนะครับผม1ถึง90นะครับผมเพื่อเปิดกล่องกิจกรรมนะครับผมรับ ยามาเข้าคลังนะครับผมโอเค อ่ะผมลืมไปนะครับผม ไอยาตัวเนี้ยกดได้กดนะครับผมเพราะว่า เมื่อหมดกิจกรรมเนี่ยมันจะหายไปนะครับผมมันจะไม่อยู่คลังนะครับผมกดได้กดนะครับผมสามารถแลกได้จากกระดิ่งนะครับผมใช้ 20 Booster Coin นะครับผมมาแลกกับยาขวดนี้นะครับผมดีมาก ผมบอกเลยว่ายาตัวนี้ดีมาก ให้ถึง 60 นาทีนั่นคือ 1 ชั่วโมงนะครับผม 1 ชั่วโมงน่ะดีมากสำหรับเก็บเวลเพื่อนๆไม่ต้องเปลือง เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเก็บเข้าคลังไม่ได้ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับผมมันหมดกิจกรรมมันหายไป ใช้เถอะใช้เถอะ อย่าคิดว่าขาดทุนนะครับผมเพื่อนเพราะว่าต่อให้คุณปั๊มมาเป็น 2,000 ขวด เมื่อหมดกิจกรรมมันก็หายไปเขาเรียกว่าขาดทุนนะครับเพื่อน อันเนี้ยทำมาเหอะแลกมาเหอะมาใช้ดีกว่าครับผม ทีนี้เหรียญที่เหลือเอาไปทำอะไร เหรียญที่เหลือเอาไปนี่เลยครับ ใบ moving นะครับผม World Moving Ticket ดีมาก อันนี้ดีมาก มาแลกอันนี้ส่วนที่เหลือก็มาแลกอันนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ผมยังไม่ไปแลกสมุดนะ เพราะว่า EP หน้าผมจะทำเป็นชุด ผมจะมาทำเขาเรียกว่า 30 นาทีเล่นให้ได้ 9 เล่นให้ได้เวล 90 เพื่อเอายาจากกล่อง booster ตรงนี้ booster ตัวนี้ booster ตัวนี้ให้ยาเยอะมาก เอามาลงคลังนะครับมาฝังไว้ในคลังสามารถใช้ได้ยาวนานเลยนะครับผม โอเคครับผมมีอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกับผมนะครับ ช่องบ่าย35ครับผมจะมา แนะนำนะครับผมการเก็บเวล1ถึง99 1ถึง90 ในเวลา 30 นาทีด้วย EXP 50%นะครับผมด้วย EXP 50% นะครับแล้วก็อาจจะมีคูณเซิร์ฟบ้างนะครับผมแต่ผมจะไม่เติมมะละกอนะจะไม่เติมมะละกอเพราะว่าถ้าเติมมะละกอมัน ค่อนข้างที่จะเหมือน เราจะขาดทุนอ่ะผมก็เลยจะเอาแค่ VIP สมุด 50% แล้วก็คูณเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมาเก็บเวลนะครับผมใน EP ถัดไปนะครับผมยังไงก็ EP นี้ช่องผ่าน35นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เพื่อนๆมารับชมข้อมูลนะครับผมมารับทราบมาอัปเดตข้อมูลใน patch 17.2 ใหม่ๆนะครับผมมาดูซิว่า รอบนี้นะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับผม โอเค EP หน้าเจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาเล่นแบบ มาดูซิว่าจะกำหมัดไหมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนของไหมนะครับผมหน้างานเลยนะครับผมโอเค สวัสดีครับผม